ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ชาวราศีมีนนะครับ จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดี ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในราศีกุมนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีท่านเป็นเจ้าเรือนในราศีมีนเรียกว่าตนุนะครับ ในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพกัมมะ ตอนนี้ยังอยู่ในภพของวินาศในราศีกุมนะ แต่ก็ไม่มีดาวอะไรเข้ามาข้องแวะมาเกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยนะครับนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะการ support การช่วยเหลือการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเสียหายให้กลับมาดีขึ้น ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับนะ ที่ตัวของเราเองต้องอยู่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะ ก็พยายามนะครับ อย่ามีปัญหาหรืออะไรยังไงใครนะครับนะแค่นั้นเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระจันทร์กันนิดนึง ดาวพระจันทร์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารนะครับนะสถิตนะอยู่ในราศีกันในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธเสวยราชาฤกษ์เลยนะครับ ถือว่าเป็น ฤกษ์ที่ดีนะสำหรับดาวจันทร์และเล็งลัคนาก็จะเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีมีนจะเนื้อหอมนิดนึง จะมีเสน่ห์นิดนึงนะครับนะแล้วก็จะมีมิตรสหายอะไรแวะเวียนเข้ามาหานะอาจจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากนะเอออะไรเนี้ยอาจจะมีการแวะเวียนมาหากันนิดนึงนะครับถือว่าดีนะเพราะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆไปอยู่ในเรือนของปัตตานีนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองก็จะได้รับสิ่งดีๆจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะในช่วงนะครับนะของวันพุธเวลานะครับเอ่อ ตีสามสามสิบเอ็ด นะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะจะตกภพมรณะและเป็นตำแหน่งพินทุบาทอันนี้จะไม่ให้คุณกับดวงชะตานะไปจนถึงนะพุธพฤหัสศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีก็ต้องระมัดระวังนิดนึงจะคิดอ่านอะไรยังไงต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเเวลาดาวจันทร์ตกมรณะเนี่ยมันแปลว่าบางครั้งนะครับเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับทำอะไรก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้นะครับคิดอ่านอะไรประมาทก็ให้อยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะตกมรณะระวังเรื่องบุตรบริวารลูกน้องนิดนึงนะครับนะอาจจะทำให้ลำบากหรืออึดอัดใจนะเอาละหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆดีนะถ้าไม่เกิดคาดนี่ดีมากเลย นะครับนะก็คือ ในวันนะครับนะในวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะนะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าเนี่ยมาหาตัวแล้วมาถึงตัวแล้วคิดอ่านการอะไรเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จอย่างสูงแต่แหม <laughs> ไปดันเกิดคาดซะได้นะครับนะก็ก็จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในหลายหลายเรื่องนะครับเพราะว่าดาวที่กองอยู่ในราศีพฤศจิกเนี่ยในช่วงของสัปดาห์นี้ผ่านหลายดวงเหลือเกิน <laughs> นะก็ เอาเป็นว่าให้ระวังรอบด้านแล้วกันนะครับนะและพยายามอย่าเอ่ออย่าทำอะไรที่มัน ไม่ให้คุณกับตัวเองแล้วกันนะสิ่งเสี่ยงอะไรเงี้ยไม่ควรนะครับนะก็พบเรือนดีแต่ดาวเกิดคาดบนท้องฟ้านะที่ทำให้ไม่ดีแค่นั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสเสวยราชาฤกษ์อันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ให้คุณนะครับนะกับดวงชะตานะแต่หลังจากนั้นในวันที่สามจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะเข้าสมโนฤกษ์ก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารเนี่ยนะครับอยู่ยังอยู่ในราศีพฤศจิกตรงนี้เนี่ยก็ระวัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะส่วนหนึ่งนะหรือเราเองเนี่ยเวลาทำอะไรมันจะหงุดหงุดหงิดหงิดมันจะไม่ได้ดังใจนะต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนอริอริสุภะเนี่ยมันแปลว่า คิดอะไรยังไงมันมันติดติดขัดขัดไปขอความช่วยเหลือใครอะไรยังไงมันยังยุ่งวุ่นวุ่นวุ่นอยู่นะนะครับนะเพราะว่าเป็นว่าคำว่าอริมาเท่านั้นเองนะครับที่ทำให้เรามีปัญหาก็ขอให้มีสตินะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เกิดคาดด้วยในวันศุกร์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน <laughs> ระวังนิดนึงนะครับเวลาคาดโดนอริเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะมันก็แปลว่าศัตรูได้นะครับหนี้สินได้นะครับหรือเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหงุดหงิดหงุดหงิดนะครับนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารนะครับจริงๆดาวพระอังคารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลย นะก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะทิ้งทวนแล้วนะครับนะเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีเมษดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับนะในราศีพิจิก ยังคงอยู่ในราศีตุลไปจนถึงวันศุกร์นะครับเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นั่นหมายความว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับการเงินยังติดขัดนะเข้ากระเป๋าขวาออกกระเป๋าซ้ายนะดาวเจ้าเรือนความ สำเร็จนะครับหรือชื่อเสียงนะก็ยังยังติดติดขัดขัดอยู่แต่ว่าหลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปชาวราศีมีนคุณเองก็จะมีชื่อเสียงนะครับนะคุณเองก็จะเป็นคนที่การเงินคล่องมือเออนะครับเรื่องสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับผมเองก็ชาวราศีมีน ผมก็รอวันนั้นเหมือนกัน <laughs> รู้สึกแฮปปี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับนะในช่วงของวันเสาร์เนี่ยนะครับเป็นต้นไปนะชาวราศีมีนก็จะดีแต่ก็ให้ระมัดระวังนิดหน่อยนะครับนะในช่วงของ เอ่อวันศุกร์นะที่วันที่จะเกิดคาดเนี่ยท้องฟ้านะครับก็ระวังนิดนึงแค่นั้นเองนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระพุธ นะครับดาวพระพุธเสวยสมโนฤกษ์ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะแล้วจะย้ายราศีไปราศีธนูนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะในราศีกันท่านเป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัวหรือพันธุหรือหลักทรัพย์หรือที่ทำงานนะครับในราศีเมถุน นะครับตอนนี้ตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกก็ต้องบอกว่าก็ให้คุณนะเขาเรียกพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภาพมีความเจริญก้าวหน้านะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันนะจากคนรอบข้างญาติพี่น้องอ่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภาก็ได้คู่ดีนะครับนะจากที่เคยทะเลาะเออก็ดีขึ้นเข้าใจกันขึ้นก็ไม่มีเรื่องอะไรหนักๆนะสำหรับความรักก็ถือว่าดีนะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาสุภาเนี่ยมันแปลว่าเข้าอกเข้าใจกันนะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็เข้าใจกันนะครับนะหรือทำให้ชื่นอกชื่นใจในลักษณะต่างๆก็ถือว่าดีนะหรือบางคนดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ เขาจะเรียนรู้นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้นะครับบางคนก็บางท่านก็เรียนจากปริญญาตรีอยากจะมีดำริและอยากจะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกและอันนี้เพราะมันแปลว่าความปัตตนิเป็นสุภะแปลว่าแฟนเราเนี่ยรักความเจริญก้าวหน้าก็ได้ นะหรือแฟนเราได้รับการสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับออกได้หลายอย่างนะแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเพราะว่าดาวก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดคลาดเหมือนกันแต่ว่าดาวพระพุธโดนแค่วันเดียวเอง นะโดนแค่วันที่สามเท่านั้นเองหลังจากนั้นท่านก็หลุดแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับนะในวันเสาร์ วันอาทิตย์ นะครับก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับเวลาปัตตานีไปกัมมะก็จะเป็นในช่วงที่ตัวเราเองมีคู่ครองให้คำปรึกษาในลักษณะต่างๆหรือมีเพื่อนร่วมงานนะครับหรือมีคนที่จะมาร่วม งานการอะไรของเราถ้าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนในระบบงานนะในสายงานก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแหละนะครับนะส่วนคำว่าพันธุในราศีเมถุนนะนะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรื่องของกัมมะก็เป็นในช่วงที่ตัวเราเองอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะเกี่ยวกับคนที่บ้านอะไรหน่อยแต่ก็ถ้าไม่เป็นกาลกินีก็จะเป็นผลดีนะครับนะการที่เราไปช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะแต่ส่วนใหญ่แล้วถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตาก็ถือว่าดีนะนะครับก็ถือว่าดีนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนเพื่อนฝูงในเรือนสหชะ และท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นเป็น เป็นจุดที่คบหาคนเยอะแล้วก็มีทั้งดีและมีทั้งเสียนะเอาละนะครับท่านเสวยโจโรเลิกทั้งเจ็ดวันเลยท่านจะย้ายราศี ในราศีธนูนะไปราศีมังกรน่ะในวันศุกร์ที่สามเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที นะก็ต้องบอกว่าเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับสหชาไปลาภะเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรามีเพื่อนเยอะ เพื่อนมากเข้าสังคมเข้าสังคมแล้วทำให้เกิดเงินเกิดทองนะมีเพื่อนฝูงมีสังคมแนะนำชี้ช่องทาง นะต่างๆนะครับที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จอันนี้ถือว่าดีแต่อีกมุมหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนมรณะในราศีตุลมรณะราภะนะครับก็เป็นในช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับจะรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหล่นหายเข้าของหล่นหายนะครับหรือลืมของลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ให้ให้ระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะก็มีเกณฑ์ที่ จะเสียหายในลักษณะประมาณนี้ได้เช่นกันนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับนะเอาละ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ ดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเออวินาศเป็นสหชะก็เหมือนเดิมนะครับก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมจะทำให้ลำบากอึดอัดลักษณะต่างๆแล้วตั้งแต่วันที่สามก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับนะตั้งแต่วันที่สามจะเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับนะอย่ามิ้มอย่าแสดงความคิดเห็นที่คนหมู่มากเขาแคร์ นะมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเสียหายนะครับให้คุมอารมณ์บางคนเนี่ยเป็นสิงคีย์บอร์ด <laughs> ใครพิมพ์เพิ่มอะไรก็โหเรียบร้อยเลยนะครับอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับไม่ให้คุณกับดวงชะตานะก็พยายามอดนะถ้าเกิดเจอใครอะไรยังไงก็อดอดใจไว้นะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเกี่ยวเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากเนี่ยก็ถือว่าไม่ให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเกิดคาดบนท้องฟ้านะครับเอาละนะครับส่วนดาวพระเสาร์อันนี้ดีมากนะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นลาภะนะครับแล้วก็ก็ต้องบอกว่าท่านเป็นลาภะตรงนี้ท่านก็เริ่มจะ มีดาวพระศุกร์มาแจมนิดนึง นะครับนะก็เป็นในช่วงของเพื่อนฝูงเยอะนะก็ระวังระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนิดนึงภาษีสังคม <laughs> อะไรต่างๆระมัดระวังหน่อยนะครับนะเพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้เช่นกันนะก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเอาละนะส่วนดาวพระเกตเนี่ยก็เป็นกระตุ้นดีนะดาวพระเกตเนี่ยจะไปกระตุ้นนะครับดาวพระพุธนะเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงกระตุ้นเรื่องของการงานนะครับถือว่าดีนะ นะเพราะว่าดาวพระพุธเองเนี่ยท่านเนี่ยอยู่ในภพดีเรือนดีอยู่ในราศีพิจิกเราเรียกว่าภพสุภะ นะครับอยู่ในภพธนูเราเรียกกัมมะก็เท่ากับว่าดาวพระเกตเนี่ยไปกระตุ้นนะครับนะให้ดาวพระพุธเนี่ยทำงานให้เราเองมีชื่อเสียงให้เราเองประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะครับก็ถือว่าดีถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับนะเจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวท่านนิดนึงนะก็เฮงนะครับอะไรประมาณนี้นะอยู่ที่บ้านก็สวดที่บ้านอยู่ที่งานก็นะครับเอาพวกพวงมาลัยดอกไม้ไปไหว้ท่านหน่อยนะครับนะก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงสำหรับชาวนะครับนะราศีมีนนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินจะดีหลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายในวันเสาร์นั่นหมายถึงว่า ก็จะดีตอนปลายๆแล้วกันนะอันนี้เอาไปครึ่งผ่าน <laughs> นะส่วนเรื่องของการงานกับตนุเรามันตกวินาศอันนี้ทำอะไรอย่าประมาทละกันนะครับนะอันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับนะกัมมะวินาศเนี่ยมันจะทำให้เราเบื่อเบื่อเซ็งๆเกี่ยวเรื่องของการงานต้องต้องรู้จักนะครับคุมสติด้วยหลายๆอย่างนะครับนะแล้วก็ส่วนเรือนคู่ครองเนี่ยอันนี้ดีนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน หกสิบสี่ ก็ล่อไป สิบสี่ ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะ เยอะมาก อาจารย์อาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไง เขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ